ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่น้ำอ่ะ
เออไม่ใช่น้ามัน
โจ้
เออ
พ่อมันบอกว่าพ่อมันนั่งกินข้าวในห้องแอร์
นี่นะครับ
นายเอกมาเล่า
ชีวิตยามว่างของ
พ่อแม่งไม่รับเมืองไทย
คุณแบงค์นะครับ คุณแบงค์
ใครไม่รักเมืองไทย
สปีซี่นะครับ
พ่อมึงทำไมอ่ะ
ไหนคุณแบงค์ยิ้มหน่อยครับ คุณแบงค์
เกี่ยวอะไรกับไม่รักเมืองไทย
นี่ยามว่างของคุณแบงค์นะครับ นี่ครับ มือสักระดับหนึ่งครับ ประเทศไทยนี้ช่างตรงช่างเต่าไม่สนใจครับเจอช่างเอกมอดิฟายเข้าไป วันหนึ่งแทงประมาณยี่สิบกว่าคนน่ะ
อ๋อไม่ใช่เรื่องจริงนะ
นี่ไม่ใช่ นี่ล้อเล่น
นู่นดูไอ้โจ้นู่น
นี่มารุโจ้มารุโจ้ นี่คุณนุกครับ มารุโจ้หรือโจคารุดะครับฉายา โจคารุดะ โจไปไหนโจ้
เฮ้ยตุ๊กแกเฮ้ยโจ้
เฮ้ยตุ๊กแกหล่นมาแล้วน่ะ
ยุง
นี่เฮียตือสะพานควายนะครับเสื้อแดงเฮียตือสะพานควาย นี่ครับจืดจักรจันทร์ครับยิ้มหน่อยครับจืดจักรจันทร์ ไหน ไอ้บานไอ้บานหาไปได้บาน สมาชิกก็หลุดท้องน้องบานนี่ บานโชว์ลายหน่อยบาน บานโชว์ลายหน่อยเร็ว ถลกเสื้อมาเด้ อ่าอ่ากิ๊กกาก